สวัสดีครับมากินก๋วยเตี๋ยวร้านยายหวังครับ ครับกินฮอดร้านเราเลยกลับมากินอีกเทื่อนึงครับเคยถ่ายตะพูนแล้วครับเทื่อนึงแล้ว นี่เที่ยที่สองครับอยู่ใกล้ๆบ้านผมกับบ้านฮ่องฮี่ครับนี่ ใกล้ๆบ้านปากทางฮ่องฮี่บ้านผมและบ้านสว่างอารมณ์ อันนี้บ้านฮ่องฮี่ครับนี่ บ้านฮ่องฮี่ครับ เดี๋ยวร้านยายหวัง ติดถนนทุ่งนา ไปนี่ก็เข้าไปนี่กับบ้านฮ่องฮี่ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงพอดีบ่ายๆคนมากินหลายอยู่ครับนี่ คนกำลังทยอยมากินหลายอยู่
ไปดูไปไทย ไปไม่ยก
สวัสดีท่านผู้ชม
จ้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
บ่เห็นหน้าหลายมื้อท่านผู้ชมคิดฮอด
จ้าเห็นมา
<laughs> กลับมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ขายดีเด้
เออ
เออขายดีคือเก่า
ก๋วยเตี๋ยวยายหวังบ้านฮ่องฮี่
แมน
บ้านฮ่องฮี่ของแท้เลยครับบ่แม่นเว้าเล่น
จ้าของแท้เด้นี่
นี่ของแท้เลย
เห็นว่าลูกค้าเต็มอยู่
ลูกค้าเต็มอยู่
ของแท้นะคะ
ครับผม
อร่อยมาก
ขออภัยนะครับว่านบ่ได้ลงคลิปครับ
จ้า อร่อยมากของร้านก็บอกม่วน
มื้อนี้ว่าสิมากินนั่นข้าวมันไก่ครับแต่ว่าข้าวมันไก่หมดแน่นอนค่ะ
จ้าแมน
ไม้ หมดแต่มื้อเช้านี่บ่
แมนค่ะ
โอ้ข้าวขาหมูปกติก็ขายนำแนวแต่มันหมดแล้ว
ขายดีจ้า
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาผมเส้นมาม่าเด้อ
จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวมันชิ้นแชมป์เด้นี่มันธรรมดาหมดบ่นึงฮี่นี่ มีร้านเหล้าร้านเดียวนี่นะ
ขายของแพง
ลูกชิ้นแชมป์เนี่ย
โอ้ขายเรากิน
บ่ครับ
เอาผี
เนี่ยเพิ่นกัน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยชัดๆนี่ครับเนี่ย
จ้า
ขออภัยเด้อสำหรับคนบ่มักก๋วยเตี๋ยวคนไทยแต่ก๋วยเตี๋ยวอะไรกันบางคนก็ว่าเบื่อขออภัยหลายครับ คิดอยากก็จังมาถ่ายครับ เส้นมาม่า อันนี้ของผมครับเนี่ย ลวกจิ้มไว้เส้นอ่อนเด้อ ผักเยอะหน่อยชอบ <laughs>
ก็เคยรู้เลย
อะไรไปเลิกจัง ไปเลิกอยู่เหรอ หมดแล้ว เดี๋ยว
กระเทียมหมดตะเวนมาย่ายก๋วยเตี๋ยว
เบิดตะเวนจ้ะ
ยังย่านร้านเจ้าว่าเปิดอยู่
อ้าวถามว่าหมู่บ้านบ่ได้กินแท้ได้เจ้า
แม่นบ่เป็นหยังครับ
เออพ่อเขาไป บุญ
อ๋อติ
ออกพรรษาเขาไปวัดหมู่บ้าน
โอ้ไปวัดอ๋อที่โอ้โห
จ้าไปวัดวัดขาพรรษา
เนื้อตัวกันแห้ง
โอเคอ้าว
เทียนเขื่อนตรงหมู่บ้านเนี่ย
จ้ะ
ครับผม
เอาเป็นขวด
เรียบร้อยไม่ได้เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ปรุงเลยเนาะ
ปรุงเลย เวลาธรรมดา
ปรุงเครื่อง
จ้า
ลูกเขาเอาพี่มาก่อน ปวดใจแล้วใจแต่ลูกเขา
พริกเผ็ดได้ เผ็ดแบบ
บ่ฮู้แล้ว
ได้จะทำ
โอเค
ไม่ค่อยปรุง
ขนาดใจ
เฮ้ยแดงเลย กินพริกชั่วเนี่ย
เพื่อนเดี๋ยวจะฟันย่างฟันมาเดี๋ยวจะไปงานนี่หยังไหมไปกับหลาน คน
มันใส่หลายแล้ว
ก็เลยเมื่อเช้าวัดมันจะโทรมาหา ต้นหอมยายยายเหมือนเมื่อคืนนี้ยายพาไปเที่ยวหรอวันหัว ไปเที่ยวไหนอะ ในความฝันนะ ฝันว่าพาไปเที่ยวมานะ
จ้า
สุดยอดเลย
เอ๊ะยายยายเอ๋
ขนมมัน
ต้องเอ๋เป็นเราซื้อบาทเราก็ขนม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
หันไปแม่ใจก็สิเมียแล้วใจเนาะ
มาหา
ฮัลโหล รอแล้วหมอกิน สวัสดีครับ มามากินก๋วยเตี๋ยว เป็นลูกก๋วยเตี๋ยวค่ะ เอา โยกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครโทรมา
ที่ก๋วยเตี๋ยว
อะไรลูกพี่เหรอ
อร่อยครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนนะ
ยกดู
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งให้สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะจ้าจ้า เพื่อนดีใจ
หนูได้ถ่ายรูปกับน้าอันนะ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
ยายมามื้อใด มาตั้งแต่วันพุธเลย ขอภาษา แล้วคนน้ำท่วม น้ำท่วมได้ ได้ที่รถเหรอ รถ
กินแซ่บไปเส้นมาม่าครับ
จ้า เส้นอะไรคะ
เส้นมาม่าแซ่บขนาดเลย น้ำตก
เป็นยังไงนะ
ละลายน้ำมันตัว
โอ้ย เข้ามาสวัสดีค่ะ ร้อนแดดร้อน
บางมื้อบ่ได้ลงคลิปครับ บางมื้อมีธุระอยู่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ธุ